สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา พระที่ ทรงคุณค่าอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งหลายๆคนมักจะ มองข้ามไปนะถ้าหากว่าเห็นที่แผงพระอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ที่ได้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกท่านคงอยากจะมีเก็บไว้ติดบ้านหรือว่า ให้ลูกหลานคล้องคอนะเพราะว่าพระเป็นพระที่มูลค่าไม่ได้แพงมากนะครับคือหลักร้อยเนี่ยครับไม่คือแบบ หลักร้อยต้นๆดีกว่าผมพูดอย่างนี้เลยคือถูกมากแต่ว่า พุทธคุณสูงมากนะครับสำหรับ พระนางพญานะครับ พิมพ์ใหญ่ ของวัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับหรือว่าหลายคนเรียกว่าพระนางพญาอาจารย์ถนอมนะครับ นี่ ผมให้ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันว่าเอ๊ะลักษณะเป็นยังไงผมให้ดูคร่าวๆก่อนครับ เนื้อนี่เข้มจัดเลยนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำพระนางพญาพิมพ์นี้นะครับ รุ่นนี้นะครับเพราะว่า นางพญารุ่นนี้เนี่ย มีอยู่สองลักษณะนะครับก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กวันนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมขออนุญาตเอาข้อมูลให้ทุกท่านฟังเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พระนางพญาเนื้อดินเผาวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ สร้างขึ้นในสมัยพระอาจารย์ถนอมเขมจาโร องค์พระเนี่ยมีด้วยกันสองลักษณะคือพิมพ์ใหญ่ คือวงเล็บเป็นพิมพ์เขาโค้งนะครับแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับหรือว่าวงเล็บเป็นพิมพ์สังคติ โดยอัญเชิญพระฤกษ์ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับด้านหลังองค์พระนะครับนี่ นี่ครับ ให้ดูกันชัดๆนี่ครับแต่พอดีองค์เนี้ย พอดีผมว่าชอบของแปลกนะครับคือพระไม่แพงผมก็เลย เช่าของแปลกแพงหน่อยนะครับก็จะเป็น หลังเป็นยันดวงอย่างเงี้ยนะครับเป็นยันพระฤกษ์นะครับของ ที่ได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับประทับด้านหลังองค์พระ ที่ไม่ประทับก็มีเป็นส่วนน้อยนะครับ มีมวลสารพระนางพญาแตกหักชำรุดซึ่งพระอาจารย์ถนอมได้เก็บไว้ และนำมาบดผสมในองค์พระนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างคราวนั้นเพื่อจัดหาปัจจัยนะครับในการสร้างพระอุโบสถวัดนางพญาภายหลังได้รับพระราชทานวิสุงคาม วิสุงคามสีมานะครับ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับใช้เป็นสถานประกอบสังฆกรรม สงฆ์นะครับ สถานที่ประกอบพิธีนะครับ วิหาร นางพญาจังหวัดพิษณุโลก ประธานสงฆ์สมเด็จพระสัง ขออภัยครับ สมเด็จพระวรรณรัตน์ ในวงเล็บปุ่นนะครับ พระประธานฝ่ายฆราวาสพลโทสำราญ แพทยกุล แม่ทัพภาคที่สาม ประธานจุดเทียนชัย สมเด็จพระวรรณรัตน์วงเล็บปุ่น ประธานดับเทียนชัย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เจ้าพิธีสงฆ์พระอาจารย์ไสวสุมโน เจ้าพิธีพราหมณ์ พระครูวามเทพมุนี นะครับ โอ้โห นี่ แค่เกริ่นเริ่มต้นนี่ก็ โหดมากแล้วนะครับ พิธี มหาพุทธาภิเษกนะครับ ครั้งนั้นนับว่าได้เป็นการพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การจัดสร้างพระเครื่องเลยนะครับ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม ปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ถ่ายทอดเสียงออกอากาศสถานีวิทยุไปทั่วประเทศตลอดวันตลอดคืน รายนาม ของพระคณาจารย์ที่ร่วมประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวัดนางพญาปีหนึ่งสี่เนี่ยนะครับ ก็จะมีสมเด็จพระวรรณรัตน์ ปุ่น พระอุปชาประมุข วัดจงโกจังหวัดลพบุรี พระครูพรหมจักร หรือครูบาพรหมานะครับ วัดพระพุทธบาทตากผ้า จังหวัดลำพูน พระครูวิรุณธรรมโกวิท วัดเจดีย์สถานจังหวัดเชียงใหม่ พระครูภาวนาภิรัตน์วัดน้ำบ่อหลวง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง หลวงพ่อบุญมี จังหวัดเชียงใหม่ พระครูธรรมสาร จังหวัดขอนแก่น พระคัมภีรยานเถระ จังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อสิงห์ จังหวัดมหาสารคาม หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี หลวงปู่ฝั้น อาจารโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร หลวงพ่อบุญมา วัดคีรีสารวัน หลวงพ่อสด จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อทบ วัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อเกศ จันทสุวรรณโน วัดศรีเมือง จังหวัดสุโขทัย หลวงพ่อโอด วัดจันเสน หลวงพ่อถิน วัดป่าเลไล หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อบุญสม วัดหัวช้าง จังหวัดลำปาง พระครูประสาท ธรรมคุณ จังหวัดพิษณุโลก หลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่น พระครูศรีปริยัติ ยานุรักษ์ จังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อสว่าง จังหวัดกำแพงเพชร หลวงพ่อ แก่จังหวัดนครสวรรค์ถ้าผมอ่านชื่อครูบาอาจารย์ผิดต้องขออภัยนะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อขอมจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นต้นนะครับ จะเห็นว่าครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับและยังมี มวลสารของพระผงกุเก่า ของ วัดนางพญาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ตามประวัติอย่างนี้ผมจะไม่แนะนำก็คงไม่ได้ครับโอ้ล่วง นี่นะครับ ซึ่งเป็นพระดินเผาซึ่งเหมือนกับว่าผมว่าเป็นพระที่แลดูแล้วมีเสน่ห์นะครับ ดูเนื้อกันนะครับ เนี่ยครับ สูงมากไปนิดนึง เห็นชัดไหมเอ่ยอ่าโอเค นี่ครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อแบบว่า ดูรู้ว่ามีมวลสารเก่าๆหยาบๆเนี่ยครับผสมอยู่ในเนื้อนะครับแล้วก็ ขึ้นคราบ ฝ้าคราบ น้ำว่านอะไรก็ตามแต่นะครับที่ พระกุเก่าเขาชอบกันนะครับก็มีขึ้นมาตามซอกตามมุมอย่างเงี้ยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับก็ยังมีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับทำให้เล่นหาได้ง่ายนะครับ ถามว่าของปลอมมียังก็เคยเห็นมีแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นเนื้อแบบ ดูเป็นอิฐใหม่ครับดูเป็นอิฐแบบผงๆละเอียดละเอียดนะครับ แต่จริงๆถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็จะรู้สึกว่าเล่นได้ไม่ยากแล้วครับเพราะว่า เนื้ออย่างนี้ก็ทำน่าจะทำได้ยากนะครับเลียนแบบได้ยากแล้ว คืออายุพระอายุก็เยอะแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจะมา กว่าจะมารู้วิธีทำปลอมก็ ก็อายุก็ไม่มีทางทันกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระ ที่อยู่ในโซนปลอดภัยในการเก็บรักษาในการเล่นนะครับไม่ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะครับ นี่ครับ อันนี้มีสองพิมพ์นะครับอันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เขาบอกว่ามาจากพิมพ์เข่าโค้งนะครับ แล้วก็มีพิมพ์เล็กที่มาจากพิมพ์สังคติไว้วันหลังผมหาพิมพ์เล็กมาให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับอันนี้เนี่ยจริงๆยันดวงมันจะเป็นยันเดียวนะแต่นี่ผมเก็บของแปลกนะครับมันก็เลย กลายเป็นว่าคือเขาคงปั๊มซ้อนนะครับปั๊มสองครั้งนะครับผมรู้สึกว่าเออแปลกดีผมก็เลยเก็บไว้นะครับ ไม่ได้ออกไปคือได้มาก็ออกไวๆเลยครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ทุกคนก็รู้ว่าเอ๊ะพิธีก็ดีมวลสารก็ดีนะครับคือมีส่วนผสมของนางพญากุเก่านี่ก็ผมว่าก็ ก็กรี๊ดแล้วนะครับ <laughs> นี่ยังมีครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกแต่ละองค์นี่คือแบบโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับตามที่ ได้กล่าวได้อ่านไปนะครับโอ้โหแต่ละองค์นี่ เฉพาะพระเดี่ยวๆของท่านก็แพงมหาศาลแล้วนะครับ อย่างแบบ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนางพญาที่ท่านปลุกเสกเองเดี่ยวๆเนี่ยก็ยังแพงขนาดไหนครับ แต่นี่แบบ มีทั้งองค์หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อทบวัดชนแดนอย่างเงี้ย หลวงพ่อโอดวัดจันเสนหลวงพ่อถิรวัดป่าเลไลหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่ฝั้นอย่างเงี้ยอาจารย์โลนะครับ หลวงพ่อผางอย่างนี้อีก หลวงปู่แหวนอีก โอ้โห นี่คือสายพระป่าก็มานะครับ แล้วก็ ยังมีหลวงพ่อเกษมเขมโกอย่างเงี้ยครับ คือแบบ แล้วยังมีสายเหนืออีกคือครูบาพรหมจักรนะครับ แล้วครูบาวัดน้ำบ่อหลวงเงี้ย คือ แต่ละองค์นี่คือแบบสุดๆจริงๆนะครับ แต่แล้วนี่ก็คือเป็นแค่คณาจารย์ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วยังมีมวลสารเป็นพระผงกุเก่าของวัดนางพญานี่ ผมว่า ทุกท่านรู้ตอนนี้คือแทบจะแบบว่านั่งนึกว่าเฮ้ยเคยเห็นที่แผงไหนนะจะเอากลับไปเช่านะครับ เพราะราคาแบบ ปัจจุบันณตอนนี้ที่ผมพูดณตอนนี้นะครับ เดือน ใกล้สงกรานต์เดือนเมษานะครับ ของปี หกสี่นะครับ แต่ผมอันนี้คือวันที่ผมอัดคลิปนะครับ แต่ว่าวันที่ผมลงอาจจะเป็นแบบหลังจากนั้นอีกเพราะว่าผมต้องตัดต่อคลิปอีกอะไรอีกนะครับ ก็ หากท่านใดรู้ก่อนก็ได้กำไรก่อนนะครับ ลองไปหาเก็บ ไว้นะครับสำหรับพระดีๆอย่างนี้ ครับสำหรับวันนี้ผมสาระพระเครื่องก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ